มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิมาอัดคลิป <coughs> อธิบายให้แฟนคลับน้องแม่น้องชมพู่ฟัง ว่าเพิ่นถามมาว่าเป็นหยังยายกิตบ่ เป็นหยังจั่งบ่เข้าข้างหรือเห็นใจคนที่สูญเสีย เป็นหยังยายกิตจั่งไปเข้าข้างลุงพล มันมีคำตอบค่ะ ฟังให้จบเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ห้ามฟังเคิ่งๆ กลางๆ แล้วก็สิบ่เข้าใจอีก ฟังจนกว่ายายกิตสิเว้าจบ เสร็จแล้วก็เม้นมาว่าเข้าใจหรือบ่เข้าใจ สำหรับคนที่เข้าใจก็ขอขอบคุณนะคะเด้อ สำหรับคนที่บ่เข้าใจก็มาฟัง ฟังจบเด้อ <coughs> จั่งสิรู้เรื่อง คันฟังบ่จบก็บ่รู้เรื่อง ก็สิเฮ็ดคลิปอีกมาอีกพี่น้องจ๋า หนึ่ง กรณีน้องชมพู่สูญเสียหรือว่าเสียชีวิตที่แรกเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เสีย ที่แรกอะน้องชมพู่หาย ตำอิดตำก้อนน้องชมพู่หาย พ่อแม่เพิ่นก็ไปทำงานทำการ ไปวัด GPS ไปเฮ็ดอีหยัง GPS ไปวัดสิเอาเงินหลวงแม่นบ่ มื้อวันที่ 11 น่ะ น้องสดิ้งอะดูแลน้องชมพู่อยู่ตะแคร่ อยู่แคร่หน้าบ้าน แล้วกะพ่อแม่ก็ออกไปทำงานทำการตามปกติของเพิ่น แล้วกะลุงพลกะไปวัด GPS คือกัน ไปวัดกับแม่น้องชมพู่ แล้วบาดทีนี้น้องชมพู่เพิ่นกะขี้คร้านเบิ่ง ขี้คร้านเบิ่งยูทูบ ว่าเถาะเด็กน้อยเนาะ ก็เลยขอพี่สดิ้งว่าหนูไปเล่นที่ต้นบักม่วงนะว่าซั่น ก็เลยไปเล่นที่ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงหน้าบ้านน้าต่าย น้าต่ายคือน้องสาวแม่ชมพู่ เสร็จแล้วน้องสดิ้งหันหลังให้น้อง บ่ได้นอนหลับ หันหลังให้น้อง ที่แรกก็บอกว่านอนหลับ อันนี้คนกรณี เว้าเรื่องนี้ซะก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ หันหลังให้น้อง บัดทีนี้งวกมาอีกทีหนึ่ง เล่นเพลินน่ะ บ่เบิ่งน้องน่ะ น้องหาย น้องหายเสร็จแล้วก็เลยไปตามหา ตามหาน้อง บ้านป้าแตน แล้วก็บ้านลุงแต บ่แม่นละ บ้านคุณลุงสัตยา ก่อนหายน่ะ พาน้องไปซื้อน้ำแข็งกับน้ำส้ม แต่ยามมื้อเช้าเลยเด้ แต่ว่าไปตามหาน่ะ คือไปตามหาบ้านป้าแตนกับคุณลุงสัตยา คุณลุงสัตยา โอ้ บ่แม่นคุณลุงสัตยา หรือคุณวาง คุณลุงวาง คุณลุงวาง พี่น้องจ๋า คุณลุงวาง คุณลุงวาง คุณวางกับสัตยาเดียวกันนี่ล่ะ จำชื่อบ่ได้ ที่แรกก็บอกว่าแต่บ้านป้าแตนแม่นบ่ เฮาก็เข้าใจว่าแต่ป้าแตนลูกเป็นคนแรกแม่นบ่พี่น้องขา ตอนนี้คือว่าเฮาก็เข้าข้างแม่ชมพู่อยู่ตอนนี้นะ ทุกคนเบิดโลกโซเชียลเฮานี่ล่ะ เข้าข้างแม่ชมพู่เบิด เห็นใจเพิ่นลูกหายแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า บาดทีนี้ก็เลยพากันไปตามหาวันที่ 11 น่ะ ยามมื้อเช้าก็บ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ประกาศหา เพราะว่าไฟดับ มื้อนั้นมันไฟดับแม่นบ่ ไฟมา บัดทีนี้ไฟมา มาตอนบ่ายโมง ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกก็เลยประกาศหาตามสาย ประกาศตามสายว่าให้ไปหาน้องชมพู่ น้องชมพู่หาย ทุกคนในหมู่บ้านก็ไปหาช่วยกันค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นไปหาช่วยกัน ก็มีหมอเดา หมอธรรม หมอตาทิพย์ หมอหยังก็ซ่ามเถาะหลายหมอ ก็มาบอก โทรศัพท์มาบอกแม่ชมพู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ไปหาน้อง เพิ่นน่ะเฮ็ดตามหมอธรรมเบิดที่ว่าเบิ่งคลิปแต่ละเทื่อน่ะ จุดธูป จุดนั่น จุดนี่ ให้ว่าหลายอย่างหลายแนวพี่น้องค่ะ แต่ว่าชาวบ้านนั่นขึ้นไปหา ลาวน่ะจุดธูป จุดเทียน เฮ็ดตามหมอธรรมหมอหยัง แต่ทีแรกๆ นะ บาดนี้บ่ได้ขึ้นเขาไปหานำชาวบ้าน วันเถาะพี่น้องค่ะ มื้อวันที่ 11 น่ะ ลาวก็เพิ่งหัวก็มาบอกมื้อวานมื้อก่อนนี่ว่า พ่อน้องชมพู่ไปหาทางหลังโรงเรียนร้างอยู่ แต่บ่ได้ไปหาดี หาแบบว่าบ่ได้เปิดประตูบ้านร้างเบิ่งอะนะ แต่ลาวบ่ได้บอก หัวก็มาบอก ตำอิดตำก้อนน่ะ ปิดบังข่าวสารเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องค่ะ บาดที่นี่ ตอนนี้ก็บ่ทันได้สงสัยลุงพลเด้ ลุงพลกับภาพ ลุงพลลาวเป็นคนฮักน้องอยู่แล้ว เป็นหยังจั่งว่าฮัก แม่น้องชมพู่สิไปทำงานทำการทางใดก็ซ่าม เอาลูกเนี่ยมาไว้ให้ลุงพลกับป้าแตนเลี้ยงแต่น้อย จนนั้นได้ 3 ขวบ ทุกคนแม่นบ่พี่น้องขา เลี้ยงเด็กน้อยมันก็เกิดความฮัก เกิดความสงสาร เกิดความผูกพัน เฮาเลี้ยงหมา เฮาก็ยังฮักหมาแม่นบ่พี่น้องจ๋า เพิ่นน่ะเลี้ยงคนเลี้ยงเด็กน้อย เพิ่นต้องมีความผูกพัน เป็นป้าเป็นลุงแม่นบ่ ป้าลุงเนี่ยฮักหลาน พอยายจิตก็เป็นป้าคนแล้วก็ฮักหลานคือกันพี่น้องขา ฮักหลานก็ส่ำฮักลูกพุ้นเด้พี่น้องขา ฮักหลายกว่าลูกอีก ห่าลางเทื่อนั่นน่ะ หลานเฮาก็บ่กล้าด่า ฮักเฮาบ่กล้าว่า แต่ว่าลูกเฮาบ่กล้าด่ากล้าว่านะพี่น้องขา ความรักน่ะยายจิตฮู้ พวกเจ้าต้องเข้าใจเด้อว่าเป็นหยังจั่งยายจิตมาเว้าคลิป พวกเจ้าสิได้เข้าใจ บาดนี้เว้าต่อค่ะพี่น้องขา บาดที่นี่ก็ไปหา ลุงพลก็ไปหา ไปหา แต่แม่ชมพู่เพิ่นก็บ่ไปหา เพิ่นมื้อแรกน่ะ เพิ่นเบิ่งแต่เพิ่นไปจุดธูปที่หมอธรรมหมอหยังบอกว่าเจอคนสองคน ผู้ร้ายสองคนเอาไปนู่นนี่นั่น แม่นบ่ เพิ่นก็เฮ็ดตาม แม่นบ่ เพิ่นอยากได้ลูกกลับคืนมา มื้อวันที่ 12 ก็ไปหา แต่ว่าแม่ชมพู่มื้อวันที่ 12 ชาวบ้านบ่เห็นไปหา ชาวบ้านบอกตำรวจหรือว่าบอกนักข่าวก็ว่าบ่เห็น เพราะเพิ่นบ่ไปหากับกลุ่มหมู่ชาวบ้านว่าเถาะ ชาวบ้านบ่เห็น ลุงพลไปหาบ่ ลุงพลไปหากลุ่มลุงคล้าย คุณลุงสัตยา ล่ะคุณลุงวาง แล้วก็มีน้องสดิ้งไปตามหาพร้อมวันที่ 12 ลาวไปตามหาซุมื้อ 11 12 จนว่า 13 14 จนพ้อศพ ลาวไปตามหาซุมื้อ ลุงพลนี่นะ บัดที่นี่แม่น้องชมพู่บ่ได้ไปหา แต่ว่าลาวมาบอกว่าลาวไปหา แต่ว่าชาวบ้านบ่เห็น เพราะลาวไปหากับผัวกับเมียลาวสองคน แล้วกะยามมื้อคืน วันที่ 12 ยามมื้อคืน กะย่างขึ้นเขาไปหาน้องยามมื้อคืน อันนี้นักข่าวก็ถาม เพราะว่าคนชาวบ้านได้ยินเสียงย่างคอกแคกคอกแคก แล้วกะชาวบ้านก็เลยโทรศัพท์ไปตามไปหาลาวเนี่ย สิถามว่าเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดล่ะ ลูกน่ะ เป็นห่วงนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่แม่ชมพู่ลาวเปิดรับโทรศัพท์ คนที่โทรถาม คนที่โทรน่ะ ได้ยินเสียงลาวย่างง่าไม้น่ะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กยามมื้อคืนน่ะค่ะพี่น้องคะ นั่นละ เพิ่นก็เลยฮู้ว่าแม่ชมพู่ขึ้นเขายามมื้อคืน ยามมื้อเช้ามานักข่าวก็เลยถาม แล้วตำรวจถามก็ตาม นักข่าวก็ถามก็ตาม แล้วก็ตอบว่าไปหายามมื้อคืน แล้วลาวลักขึ้นไปหยังยามมื้อคืนผู้เดียว สองคนผัวเมียลาวแม่นบ่พี่น้องจ๋า มันนั่นว่าบ่ขึ้นไป บัดนี้เอาเว้าสุดท้ายซะ เว้าก็แม่นสุดท้ายดอก เว้ามันโดนโพด แล้วบัดที่นี่ ค่ะ บ่เว้าโดนแล้วพวกที่แบบว่าก็สิบ่เข้าใจแม่นบ่ว่าเป็นหยังจั่งฮักลุงพลแม่นบ่พี่น้องคะ มื้อ 14 มื้อพ้อศพน้อง วันเถาะ มื้อ 14 มื้อพ้อศพน้อง มื้อวันที่ 14 11 12 13 14 เนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ พ้อศพน้อง บัดนี้มื้อที่พ้อศพน้องน่ะ แม่น้องชมพู่ลาวก็บ่ขึ้นเขาอีก แต่ว่าเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้านมหมากลิ้นจี่เตรียมไว้จนเน่า ฝากลุงพลไป ฝากกระเป๋าลุงพลไป ลุงพลลาวก็ตอนนั้นก็บ่ทันฮู้เด้ว่าเจอน้องบ่เจอน้อง แต่ว่าฝากไปค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ ฝากกระเป๋าไปเนาะค่ะเนาะ ก็ไปตามหา บัดที่นี่ก็มีคนโทรลงมาว่าเจอรองเท้าแล้ว แม่นบ่ ก็พากันดีใจ ก็เลยเอาเสื้อผ้า แม่ชมพู่น่ะแต่งเสื้อผ้าใส่กระเป๋าให้ลุงพลว่าเจอน้องแล้ว แล้วลาวรู้ได้จั่งใดว่าน้องต้องการเสื้อผ้า ว่าน้องบ่มีเสื้อผ้าใส่ นั่นล่ะ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเป้ลุงพล แล้วก็เตรียมนม เตรียมหมากลิ้นจี่ เตรียมหยังไปให้ไป ลุงพลเอาขึ้นไป ตอนนั้นก็คิดว่าน้องบ่ทันได้ตาย เพราะว่าบ่ทันได้โทรมาว่าตาย โทรว่าเจอรองเท้าน้องแล้วซื่อๆ บาดที่นี่ลุงพลก็ขึ้นไป ไปพ้อน้องแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็ไห้นะ คนเลี้ยงเนาะ เอาเว้าง่ายๆซะ ไปพ้อศพ ไห้ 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 เป็นคนเสียสติเลยนะพี่น้องคะ ลาวก็เลยบอกตำรวจว่า อาจจะมีคนร้ายดักป่าไว้ ดักป่าไว้ ลาวก็ว่าจั่งซี้ ตามภาษาคนแบบว่าเสียสติคิดหลายนั่นนะ บาดที่นี่ แม่เพิ่นน่ะอยู่ตีนเขา มื้อที่เขาโทรบอกว่า เจอศพน้องแล้วนั่นน่ะพี่น้องคะ ตอนนั้นพวกเพิ่นก็ไปร่างทรงอยู่เด้ เพิ่นไปหาร่างทรง เพิ่นไปขี่รถไปกับสามีเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นบ่ได้ขึ้นเขา บาดนี้เนี่ยเขาโทรศัพท์มาบอกว่าเจอน้องร่างศพน้องแล้ว เพิ่นบ่ขึ้นไปค่ะพี่น้องค่ะ ลุงพลได้ขึ้นไปเอาศพน้อง ลาวบ่ขึ้นไป แล้วเขาถามว่าเป็นหยังบ่ขึ้นไป ว่าเมื่อยบ่ได้กินข้าว เอ้าคันเมียเมื่อยบ่ได้กินข้าวแม่นบ่เขาเลยถามสามีเพิ่นคุณอนามัยเนี่ยว่า คุณคือบ่ขึ้นไป คุณอนามัยตอบว่า อันนี้ตอบกับนักข่าวเลยเด้อค่ะเด้อว่าดูแลแม่ ดูแลน้องแม่ชมพู่น่ะสิไปดูแลแม่เฮ็ดหยังแม่ใหญ่แล้วแม่เอาตัวรอดแล้ว ทุกคนน่ะดูแลเราอยู่แล้วมันหลายคนแล้ว เจ้านี่เป็นพ่อของลูก เจ้าต้องไปตามไปเอาลูก ถึงเป็นศพถึงบ่เป็นศพก็ตาม เจ้าต้องไป สมมุติว่าเมียเจ้าบ่ไปเนี่ยแม่นบ่เจ้าต้องไป ถ้ามันเป็นยายน่ะยายกิดน่ะบ่มีแรงปานใดยายกิดก็สิคลานขึ้นเขาไปเบิ่งลูกเจ้าของว่าอยู่ลักษณะใดเป็นแบบใดแค่ว่าได้ยินแต่รองเท้ารองเท้าน่ะยายกิดก็ไปแล้วพี่น้องคะอันนี้พวกเราบ่ไปเพราะเหตุผลเพราะว่าบ่ไปเพราะดูแลแม่ ดูแลภรรยาเพิ่นน่ะพี่น้องคะเหตุผลมันบ่เพียงพอพวกชาวเน็ตก็เลยสงสัยมาแต่พุ่นมา แต่ว่าเขาก็บ่ทันได้เล่นเขาบ่ทันได้วิจารณ์เราในโลกออนไลน์อยู่วันตอนนั้นก็คือสงสัยไปซื่อๆสงสัย บาดที่นี่ก็หมอผ่าศพพิสูจน์แล้วว่าน้องขาดอาหาร แล้วก็เสียชีวิตแม่นบ่อันครั้งแรกน่ะ ว่าบ่พ้ออันล่วงละเมิดอีหยังไปจั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วผู้เป็นแม่เป็นพ่อน่ะ ติดใจสงสัยก็เลยเอาให้ลูกน่ะไปกรุงเทพไปอีกรอบนึงแม่นบ่พี่น้องคะพาใน3รอบเลยพี่น้องคะไปกรุงเทพตอนไปกรุงเทพเนี่ย คิดเบิ่งสามีเพิ่นก็บ่ให้ไป ผู้ใหญ่บ้านเอ้ยผู้ช่วยเสริมเพิ่นก็บ่ให้ไป เพิ่นตัวเองน่ะแม่น้องชมพู่เองก็บ่ไปใส่ลุงพลลุงพลเราบ่ได้อาสาไปเด้อค่ะครั้งแรกนั่นน่ะครั้งสองอันที่ไปพากรุงเทพเนี่ย เรานอนอยู่ตะแคะเราไปหาน้อง3มื้อ4มื้อเราเมื่อย แม่น้องชมพู่กับยายสมควรไปปลุกเราอยู่ตะแคเราว่าไปปลุกลุงให้นั่งกับรถศพเนี่ยไปพาศพในกรุงเทพน่ะให้ลุงไป สามีเจ้าของคือบ่ใส่คนก็เลยคิดบัดนี้น่ะพี่น้องคะเช้านี้ก็เลยคิด ให้ลุงไปไปปลุกลุงกล้าไปปลุกลุงไปลุงก็ไปให้แม่นบ่ปฏิเสธบ่ได้อยู่แล้วผู้เป็นลุงน่ะพี่น้องคะไปพอไปเสร็จแล้วคุณลุงก็เลยไปออกรายการไปกรุงเทพพร้อมไปออกรายการหนุ่มกรรชัยพร้อมรายการโหนกระแสนั่นน่ะบาดที่นี่เราก็ให้การตามที่แม่น้องชมพู่สงสัย แม่น้องชมพู่ว่าสงสัยผู้หนึ่งจังซี่นะแล้วก็ออกตามเว้าตามแม่ต้องสู้สงสัยว่าคุณหนุ่มกรรชัยถามว่ามีผู้สงสัยบ่มีแม่นบ่แล้วก็เว้าตามว่าแม่น้องน่ะ เคยปรึกษากันเนี่ยก่อนสิไปพ้อศพเนี่ย สงสัยผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่แม่เป็นคนเว้าแม่นบ่ผู้เป็นแม่น่ะลุงพลก็เว้าตามเขาอันเถอะบ่แม่นลูกเราเนาะแล้วก็เว้าตามเขาไป กินน้ำก่อนคอแห้งพี่น้องคะ คอแห้งกินน้ำก่อนเด้อ พักยกก่อน บาดที่นี่ไปสัมภาษณ์เสร็จแล้วแล้วกลับมาแม่นบ่กลับมาพี่น้องขา บาดที่นี่ตำรวจก็สอบถามสอบถาม บาดที่นี่ตำรวจก็เลยลงค้นบ้านตำรวจเลยสงสัยเป็นพันๆคนพันๆคนอีหลีพี่น้องขาเอาผู้นั้นผู้นี้มาสอบสวนสอบสวน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นข่าวซื่อๆแต่ว่าเป็นข่าวหนักๆก็คือลุงพลแม่นบ่ตำรวจก็เลยลงค้นบ้านลุงพล แบบว่าเร่งด่วนเลยนะพี่น้องขาก็เราสิได้โกนผมนั่นน่ะ ค้นบ้านปุ๊บเขาเพิ่นไปค้นหาหยังเฮาเข้าใจว่าเออเพิ่นไปค้นหาหยังคือยังตำรวจคือค้นบ้าน แต่เฮาน่ะบ่เข้าใจว่าแม่น้องชมพู่ไปบอกตำรวจว่าสงสัยลุงพลไงตอนนั้นเพิ่นบ่ทันออกข่าว ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันออกข่าวเด้เพิ่นสงสัยอยู่แต่เพิ่นไปบอกตำรวจ แต่ลุงพลบ่ฮู้ตัวว่าแม่ชมพู่นี่สงสัยเพิ่น เพิ่นบ่ได้คิดไงเพิ่นบ่ได้คิดใส่ร้ายน้องแล้วก็นะป้าแตนก็บ่ได้คิดสงสัยน้องไงเราก็เลยบ่ได้คิดว่าเขาสงสัยเจ้าของวันเถาะตำรวจเลยมาค้นบ้านปั๊บแม่นบ่ เราก็เสียใจอยู่จนจะโกนผมโกนหัวโกนคิ้วพุ่นล่ะพี่น้องคะตำรวจมาค้นหาหยังที่มาหาเสื้อผ้านั่นน่ะตามที่จริงแล้วตำรวจมาค้นหาหมวกอีโม่งสี ม่วงแต่ตอนนั้นน่ะเฮาบ่ฮู้เฮาหัวก็มาฮู้มื้อนี้ว่าค้นหมวกอีโม่งสีม่วงเฮาว่ามาค้น DNA มาค้นขนมาค้นนั่นค้นนี่จั่งซี้นะเพราะตำรวจเพิ่นปิดหลักฐานไว้ มาที่นี่ก็เราก็มานั่งคิดกับแบบว่ากลัวย่านหลายนะเพราะตำรวจมาค้นแล้วหลายแม่นบ่ค้นรถคนนั้นคนนี้คือคักก็เป็นผู้ต้องสงสัยอีกนะพี่น้องคะ บาดที่นี่เจาะจงเลยนะคือเป็นลุงพลจังซี่นะป้าแตนแล้วก็มาคิดแล้วก็เสียใจอยู่เราเป็นห่วงสามีเราแม่นบ่ลุงพลก็ย้านเด้ตอนนั้นน่ะเพราะตอนนั้นคือว่าตอนหมอปลาบ่ทันลงไปนั่นเราย้านเราบ่มีผู้ใดเข้าข้างเราเลยพี่น้องคะ ถ้าเฮานี่ก็ยังเข้าข้างแม่น้องชมพู่ตอนนั้นนี่นะยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันคนนั้นบ่จั่งซี้นะเฮายังสงสัยเป็นนำเพิ่น บาดที่นี่เสร็จสรรพแล้วแม่นบ่ เราก็เลยมาโกนผมแม่นบ่โกนผมพอโกนผมเสร็จแล้วไอ้หมอดูหมอเดาก็ออกมาทำนายว่าคนร้ายเป็นคนหัวโล้นนู่นนี่นั่นจังซี่นะ บาดที่นี่ก็เสร็จสรรพแล้วตำรวจก็หาหลักฐานหาหลักหยังก็บ่ได้แม่นบ่พี่น้องขาคือหลักฐานมันมีน้อยแม่นบ่เพราะว่าคนร้ายเขาปกปิดหลักฐานดีแม่นบ่บาดที่นี่น้องแม่น้องชมพู่ตำรวจก็เอาไปสอบสวนคือกันพ่อก็ออกไปสอบสวนตอนแม่น่ะเวลาเขาถามพ่อหยังบ่ให้ใครให้เว้ามีแต่แม่น่ะแม่น้องชมพู่เนี่ยเป็นคนเว้าเป็นคนเว้า ชาวโซเชียลก็เลยมันใส่อีกนิดนึงว่าเป็นหยังจังบ่ให้สามีเว้าแน่หรือว่าย่านหลุดอีหยังบางอย่างบ่เขาสงสัยกันจังซี่นะพี่น้องคะนั่นละ บาดที่นี่ก็สงสัยไปทีละน้อยทีละน้อยเด้ตอนนั้นบ่ทันมีคนว่าเราเด้พี่น้องค่ะ แล้วบัดที่นี่ก็สิได้ว่าบัดที่นี่ก่อนสิได้ว่าเด้พี่น้องค่ะ หมอปลาเพิ่นก็เลยไปเป็นหยังจังหมอปลาไปหมอปลาก็เพิ่งออกมาเว้าเนาะค่ะนะว่ามีตำรวจนี่ล่ะบอกให้เราไป พอเราไปแล้วตำรวจมาเจอเราแม่นบ่พี่น้องคะปล่อยแล้วลอยแพน่ะบัดที่เนี่ยเราก็เลยไปพิสูจน์เบิ่งว่า เป็นจังไดจังไดไปขึ้นเขาตามลุงพลนี่ล่ะพี่น้องคะมื้อแรกเราไปพ้อลุงพลแม่นบ่ลุงพลนอนอยู่เปบ้านป้าถอนแม่นบ่พี่น้องคะเราเลยไปถามละ ลุงพลว่าเป็นจั่งใดลุงพลว่าซั่น ลุงพลก็ตอบว่า โอ้ย ไปไสก็บ่ได้เลยหมอก่อนคุณ มันท่านหมอปลาว่าซั่น ไปตลาดก็มีแต่คนมองแบบว่าคล้ายๆเฮาเป็นฆาตกร เป็นผู้ต้องสงสัย อายว่าซั่น ลาวว่าจั่งซี้ ครั้งแรกแต่บ่มีคนเข้าข้างลาวเด้อพี่น้อง มีแต่คนว่าลาว มีแต่คนมองลาวบ่ดี ลาวไปตลาดก็บ่ได้ หมอปลาก็เลยว่าพาไปบ้าน ไปบ้านแหน่ ไปบ้านบ่นะคะ แบตเตอรี่เบิดค่ะพี่น้องคะ <coughs> มาที่หมอปลาก็เลยพาลาวไปบ้านแม่นบ่ พาลาวไปบ้านแม่นบ่ ไปบ้านลาวน่ะ หมอปลาก็เลยไปเบิ่ง ก็เลย เอ้า ลุงพลเจ้าอยู่จั่งซี้บ่ว่าซั่น ลาวก็ว่าอยู่จั่งซี้แหล้วครับว่าซั่น แบบว่าคล้ายๆแบบว่าลาวเป็นคน ว่าง่ายๆว่าเป็นคนจนน่ะพี่น้องขา บ่มีบ้านน่ะ บ่มีฝาบ้าน บ่มีหยังนะ ห้องน้ำก็จั่ง ห้องน้ำก็บ่ดีนะ แล้วเนี่ยหมอปลาก็เลยบอก ก็เลยสงสารมันเถาะ เอ้า อยู่จั่งซี้ มีลูกสองแล้ว แบบอยู่จั่งซี้ได้บ่ซั่น ลาวก็ว่าอยู่ได้จั่งซี้นะ แล้วหมอปลาก็ไปแค่ไปเว้า ก็ไปให้กำลังใจลาวซื่อ ลาวบ่ได้ไปเว้าอีหยัง บัดนี้ลุงพลก็เลย หมอปลาเลยถามว่าพาไปบ้านแม่ชมพู่อยู่ไส น้องต่ายอยู่ไส จั่งซี้ ลาวอยากฮู้นะ ลุงพลก็พาลาวไปเบิด พาลาวไปบ้านแม่น้องชมพู่ บ้านน้าต่าย แล้วก็บ้านยายสมควร บัดทีนี้หมอปลาก็บอกว่าถ้าเกิดอิหยังขึ้น สิว่าลาวสิฮากเห็นวิญญาณอิหยังซี้ ลาวก็สิบ่แสดงออก ลาวบ่อยากให้คนทะเลาะกัน บัดทีนี้ศพกับแม่น้องชมพู่บ่อยู่แม่นบ่ หมอปลาก็เลยขึ้นได้บันไดเทิงเฮือน ลาวก็เลยลงมา พอลงมาเสร็จ ลงมาจากบ้านแม่ชมพู่เสร็จสรรพแล้ว แม่น้องชมพู่ก็เลยมาจากสถานีตำรวจ เขาเอาไปสอบสวนน่ะพี่น้องคะ พอมาพ้อหมอปลาแม่นบ่ ลาวก็มานั่ง ลาวก็มาบอกหมอปลาว่าชอบหมอปลา ชอบหมอปลา แล้วก็เป็นติดตามหมอปลาตลอด เป็นแฟนคลับของหมอปลาว่าซั่น ทีแรกนะ ก็ต้อนรับหมอปลาพุ้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ พอหมอปลากลับมาแม่นบ่ กลับมาเพีย กลับมาบ้านลาวเพีย มีกระแสมาบัดทีนี้ ผู้ช่วยเสริมค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็มาบอกว่าหมอปลาก็คือหมอเดาทั่วไปนั่นล่ะ เสกลมเสกฝนได้บ่ว่าซั่น เอ้า ลาวไปลาวก็บ่ได้ไปเสกลมเสกฝน ลาวไปแค่ไปให้กำลังใจซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งสถานการณ์ซื่อๆ เพราะตำรวจเชิญลาวไปเนาะ บอกลาวไปลาวเลยได้ไปนะ นั่นละ แล้วกลับมาก็เลยเป็นประเด็นจั่งซี้ พอผู้ช่วยเสริมบอกจั่งซั้นแม่นบ่ แม่น้องชมพู่เปลี่ยนไปค่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้เปลี่ยนไปนะ บัดทีนี้หมอปลาว่าคล้ายๆว่าเอาเว้าสั้นๆอีกเนาะค่ะเนาะ เวลามันไปหลายแล้ว หมอปลาก็เลยกลับมาบ้านกกอกรอบที่สองอีกบัดทีนี้พี่น้องค่ะ กลับมารอบที่สองแม่นบ่ ลาวบัดเขียนป้ายว่าบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา ชาวเน็ตชาวโซเชียลเขาก็ไปจับได้ว่าไปที่แรกน่ะ เขาก็มีคลิปวิดีโออยู่แม่นบ่ ว่าลาวชื่นชอบหมอปลา ว่าลาวเป็นแฟนคลับของหมอปลา พอไปงวดนี้ว่าหมอปลานั่น บ่ใส่ร้ายลุงพลน่ะบ่เข้าข้างเจ้าของน่ะ หมอปลาเข้าข้างลุงพลแม่นบ่ เครียดให้หมอปลาเฮ็ดคือเด็กน้อยเขียนป้ายไว้ว่าบ้านนี้ไม่ต้องรับหมอปลาชาวเน็ตก็เลยถล่มลาวอีกตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะลาวเว้ากลับกอกกันนะ บัดทีนี้ ตอนที่ลาวเข้ากรุงเทพตอนที่ลาวเข้ากรุงเทพได้บัดทีนี้เว้าถึงตอนเข้ากรุงเทพบัดทีเนี่ย ลาวไปออกรายการคุณจอมขวัญแม่นบ่พูดตรงๆนะ ตอนนั้นคือว่าตำรวจตัดลาวเป็นผู้ต้องสงสัยออกไปแล้วแม่นบ่พี่น้องค่ะลาวเลยออกไปออกรายการลาวเป็นคนเว้าเลยเด้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันเป็นรายการสด ลาวบอกว่าสงสัยลุงพลว่าซั่น สงสัยออกข่าวแล้วพี่น้องค่ะสงสัยลุงพลว่าซั่นคุณจอมพลก็เลยถามว่าเป็นหยังจังสงสัยลุงพล เพราะลุงอะรัก ลูกแม่มากเกินไปว่าซั่นเอ้าเขารักลูกตัวเองมากเกินไปเนี่ยมันสิเป็นคนร้ายได้บ่พี่น้องจ๋ามันเป็นคนร้ายบ่ได้เด้ ว่าลุงพลไปออกข่าวว่าถ้าแม่ไม่เลี้ยงน้องน่ะลุงพลจะขอไปน้องไปเลี้ยงเองก็มันก็ดีเด้ค่ะพี่น้องค่ะเขาขอลูกเจ้าของไปเลี้ยงเองหมายความว่าเขารัก เขาสิฆ่าได้จังใดถ้าเขาจะฆ่าเอาลูกเจ้าของน่ะเขาฆ่าโตเจ้าของเขาฆ่าแม่น้องชมพู่แม่นบ่พี่น้องค่ะก็เอาลูกมาเลี้ยงแม่นบ่เขาสิไปฆ่าเด็กน้อยเพื่อหยังล่ะเขาฮักน่ะ นั่นล่ะชาวเน็ตก็เลยโมโหแบบว่าแม่น้องชมพู่เว้ากลับกอกน่ะพี่น้องคะที่แรกอะใส่ลุงพลเบิดสุสิ่งสุอย่างล่ะแม่นบ่บัดพอเจ้าของตำรวจตัดออกจากเป็นผู้สงสัยแล้ว โยน สิ่งบ่ดีให้ลุงพลเลย สงสัยลุงพลมาก่อนเลยบัดนี้พี่น้องคะอันดับแรกเลยบัดนี้เนี่ยสงสัยลุงพลนั่นล่ะตอนนี้ล่ะคนก็เลยเข้าข้างก็เลยเห็นใจลุงพลคำว่าเห็นใจเด้บัดนี้พี่น้องคะชาวโลกชาวโซเชียลเฮาเนี่ย เห็นใจลุงพลบัดนี้เนี่ย บ่ได้เข้าใจเด้เห็นใจลุงพลตอนแรกๆน่ะคนชาวโซเชียลเนี่ยเข้าใจเด้เข้าใจแม่น้องชมพู่เด้เข้าใจเป็นผู้สูญเสียเขาเข้าใจอยู่ค่ะเขาเข้าใจ แต่ตอนนั้นเขาบ่ทันเห็นใจลุงพล พอแม่ชมพู่มาบอกว่า สงสัยลุงพล สงสัยคนที่ซอยเจ้าของนั่นน่ะล่ะ เขาก็เลยเห็นใจลุงพลก็เลยเกิดกระแสลุงพลมาตั้งแต่พูดมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กันลุงพลก็เลย คนชาวเซี่ยวสงเสียเขาเข้าใจนะพี่น้องค่ะเห็นใจนะเห็นใจเล่านั่นน่ะก็เลยแบบว่าสร้างบ้านสร้างหยังให้นู่นนี่นั่นได้ของมาที่เขาเห็นนั่นล่ะพี่น้องค่ะทำบ้านให้ของเฟอร์นิเจอร์ให้ เป็นกำลังใจดีๆให้ไปผูกคอต่อแขนแล้วไปผูกแบบว่าให้เรามีกำลังใจต่อสู้น่ะเพราะว่าเขาสงสารเขาเข้าใจ เขาเห็นใจบัดนี้น่ะพี่น้องคะตั้งแต่ที่แรกเขาเห็นใจเราอยู่ว่าเราเป็นผู้ต้องเสีย แล้วเราก็บอกทุกครั้งแล้วเราบอกว่า บ่ชอบ พิธีหมอดูหมอเดาอีหยังแม่นบ่พี่น้องคะบัดที่นี่เด้อบัดที่นี่มันก็มีจุดพลิกอีก พอบ่ชอบแม่นบ่ เพราะหมออีหยังมาหมอหอยนะยายกิจจำชื่อเพิ่นบ่ได้หมอหอยมาพวกเจ้าเห็นบ่คลิปสุดท้ายนั่นน่ะหมอหอยมานั่น นั่งเพิ่นหมอหอยนั่งอยู่เก้าอี้เพิ่นนั่งอยู่พื้นแม่นบ่ ไหว้เขากราบเขาพี่น้องค่ะ ฉันเอาเงินมาซอยค่าเฮ็ดห้องน้ำ20,000นั่นน่ะ กราบเขาไหว้เขาขอบคุณเขา มันนั่นว่าไม่เชื่อหมอดูหมอเดาหมอหยังนั่นน่ะเอ้ากลับคำอีกบ่พี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยมีแบบว่าเป็นหยังยายกิจจังบ่เข้าข้างแม่น้องชมพู่ เข้าใจเพิ่นอยู่ค่ะว่าเพิ่นผู้สูญเสีย แต่ว่าเฮาเห็นใจลุงพลเพราะเราบ่ได้เป็นผู้กระทำ แล้วไปสงสัยเราไงพี่น้องขาสงสัยเจ้าก็อย่าไปออกสื่อแม่นบ่เจ้าไปออกสื่อของรายการคุณจอมขวัญมันดังขนาดไหนไปทั่วโลก เขาก็เลยเห็นใจสงสารเราแล้วป้าแตนก็มาออกข่าวว่าป้าแตนน่ะไม่เคยสงสัยน้องเลย ทำไมน้องๆสงสัยพี่ว่าซั่นแล้วว่าน่ะนะแล้วก็ให้ คนก็สงสารป้าแตนบัดตินพี่น้องคะเพราะว่า ยายสมควรก็เฮ็ดบ่ถือคือกัน แต่ว่าแล้วยายกิจสิเฮ็ดคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะสิเว้าแต่คลิปนี้แต่เว้าเรื่องแม่น้องชมพู่ยายสมควรก็เฮ็ดบ่ถูกบ่ยุติธรรมคือกันแล้วยายกิจสิไปเว้าคลิปหน้ายายกิจบ่มาเว้าคลิปนี้มันสิยาวนะคะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะว่าเขาเป็นจังสงสาร และ เห็นใจลุงพล เขาเห็นใจเด้อค่ะเด้อ แต่แม่น้องชมพู่เนี่ยเขาเข้าใจอยู่ว่าสูญเสีย กับเว้าอยู่หั่นล่ะแม่เป็นคนที่สูญเสีย ลูกแม่เสียนะเขาฮู้ค่ะว่าลูกแม่เสียเขาเข้าใจเขาเข้าใจค่ะเพราะทุกคนเนี่ยไปเบิ่งน่ะก็เป็นแม่คนเราคือกันค่ะพี่น้องค่ะเขาบ่ได้ว่าเจ้าได้เจ้าเนี่ยทำตัวเอง แม่น้องชมพู่ตายเพราะปากตัวเอง ถ้าบ่มาออกสงสัยลุงพลน่ะ เขาก็บ่ได้ไปว่าเราหลายปานนั้นแม่นบ่ แต่แรกๆน่ะ น้องซ้ายน่ะนายแต่เพิ่นน่ะ บ่ไปตามหาน้องไลฟ์สดมื้อที่เขาเห็นน้องแม่นบ่ไลฟ์สดเปิดบัญชีบริจาค เขาก็เลยสงสัยอีก เปิดเงินบริจาคเพื่อหยังแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ ตอนที่พวกเขาบอกว่าเขาพ้อรองเท้าน้องแล้วเขาพ้อศพน้องแล้ว พ่อแม่ยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ตามวิดีโอตามอิหยังเขาก็ยังไปเบิ่งยังเห็นตอนเนี่ยค่ะวิดีโอเก่าๆพวกเจ้าไปเบิ่งโลดเด้อ อันแฟนคลับแม่น้องชมพู่ถ้าบ่เคยให้เบิ่งนั่นน่ะ อย่าเสียมาว่ายายว่ายายกิดว่าเข้าข้างลุงพล ให้เข้าใจ ถ้าเจ้าเป็นแม่คนน่ะ เอ้าลูกเจ้าตายน่ะ เจ้าสิไปเบิ่งลูกบ่อยู่เทิงภูเขา เจ้าสิไปเอาศพลูกเจ้ามาบ่ ต้องถามตัวเองซะก่อนจังมาว่าคนอื่น ถ้าเป็นยายยายขึ้นไปเอายายขึ้นไปเบิ่งขึ้นบ่ได้ยายก็สิคลานเอา นั่นละพวกเราบ่ไป เมื่อ เผาน้อง ก็บ่ไปเบิ่งน้องมื้อสุดท้ายลุงพลเป็นคนเผา ลุงพลมันไปเทน้ำบักพร้าวราดหน้า แม่ก็บ่ไปเบิ่งถ้าเป็นพวกเจ้าไปบ่ให้ถามแน่ นั่นละ ก็จะบ่ว่าเขาจิบ่ว่าจากชาวโซเชียลว่าเข้าข้างลุงพลมันบ่แม่น พวกเจ้าต้องคิดดีๆก่อนจะมาว่าข่อยบ่ได้ว่าผู้ใดได้ข่อยมาออกเว้าอธิบายให้ฟัง ข่าวมันเป็นจังซี่เรื่องราวมันเป็นจังซี่ พวกเจ้าต้องคิดพิจารณานำแน่ อย่าเสือแต่มาว่าข่อยว่าไม่เข้าข้างคนที่มีลูกเหรอ มันบ่แม่นเข้าข้าง วันนี้มันเห็นใจ เห็นใจเขาบ่ได้กระทำผิด เจ้าของเป็นแม่น่ะ ก็ลองสมมุติว่าเราไปเผาศพลูก ไปรับลูก เขาก็บ่ได้มาว่าเราเด้ เขาก็เข้าข้างเห็นใจเราคือกันแต่ทีแรกน่ะพี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซั้นแม่นบ่ แล้วก็อีหยังเพิ่นเว้าอีหยัง ยายกิจก็ลืมแล้ว เพิ่นเว้าหว่างใหม่ๆ เนี่ย ตอนที่อันทำบุญบ้านน่ะพี่น้องค่ะ ทำบุญเบิดบ้านน่ะ ทำบุญเปิดบ้านน่ะพี่น้องจ๋า พวกเจ้าคิดเบิ่ง ลุงพลลาวมาสายก็จริงพี่น้อง ลาวอ้อมๆ ไปนั่งตังหน้าเยื้องๆ กับแม่ชมพู่แม่นบ่ นักข่าวก็ถ่ายกล้องรูปถ่ายรูปเบิ่งแม่นบ่ เจ้าสังเกตตาลาวเด้อ สังเกตตาแม่น้องชมพู่นั่นน่ะ เหลือกจนสิแบบว่ากระเด็นออกมาจากหน่วยตา หน่วยกระบอกตาลาวนี่ล่ะ สังเกตเบิ่ง แต่พ่อทำไมนั่งหลับตาจั่งซี้อยู่ อันคลิปนี้หาเว้าตามเป็นกลางเนาะ แต่ตาของแม่ชมพู่นี่ เบิ่งตายายกิจเด้อ จั่งซี้ล่ะ พวกเจ้าไปเบิ่งคลิป คันบ่เชื่อข่อยนั่นน่ะ ลุงพลลาวก็นั่งท่องของลาวไปนั่นล่ะค่ะ พอลาวกลับมาบ้านลาวก็แบบว่า ยินดี มีความรู้สึกดี พอลาวนั่ง ลาวบ่ได้เห็นอยู่ข้างหลังคนเบิ่งลาวจั่งใดแม่นบ่ ลาวก็บอกว่าคล้ายๆ นั่งใกล้ญาติ ลาวมีความสุข ลาวดี แบบซี้นะ แต่บุญ 100 วันลาวก็บอกลาวว่าลาวสิบ่ไป ลาวย้านครอบครัวเพิ่นบ่สบายใจ ก็บ่ต้องไปค่ะลุงพล บ่ต้องไป ให้เจ้าไปทำบุญ อยู่ไสเจ้าก็ไปทำบุญโลด น้องก็ได้คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วก็ทำให้เฮาบ่สบายใจ ทำให้ครอบครัวเพิ่นบ่สบายใจ ก็บ่ต้องไป เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มาออกบอกว่าเชิญแม่นบ่ เพิ่นบ่ได้ออกข่าว แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้แบบว่า เวลานักข่าวไปถามอันใด เพิ่นก็บอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คล้ายๆ แบบว่า เขาก็บ่ทันได้ต้อนรับ 100% น่ะ เฮาก็บ่ต้องไป ก็ดีแล้ว เฮาก็ไปทำหม่องอื่น ตามสบายใจ น้องก็สิได้บุญ สิบ่ต้องไปทะเลาะกัน สิบ่ต้องไปเบิ่งสายตากัน หรือว่าคิดจั่งใดในใจแม่นบ่พี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ แล้วก็เรื่องห้องน้ำ เอาเว้าต่อเรื่องห้องน้ำ ห้องน้ำแม่ชมพู่น่ะ ว่าบ่มีคนไปซอยไปหยังแม่นบ่พี่น้องค่ะ เฮ็ดเอาเองโลดพี่น้องจ๋า เพราะว่าเจ้าของน่ะ มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ โทรศัพท์เครื่องนั้นก็แพงเติบ มีเงินซื้อโทรศัพท์ได้ก็ต้องเฮ็ดห้องน้ำได้พี่น้องจ๋า โทรศัพท์มันบ่ได้สำคัญเด้ นั่นละ เจ้าซื้อโทรศัพท์ได้ เจ้าก็ต้องไปเฮ็ดห้องน้ำได้ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ว่าบ่เรียกร้องก็แม่นแล้ว เรียกร้องเปิดบัญชีแม่นบ่ ก็สิโดนเขาโซเชียลว่าเอาน้องมาหากินแม่นบ่ล่ะ ก็เลยบ่เปิด ไปพ้อคนแบบใดบัดเนี่ย ไปพ้อแต่พวกไร้สาระน่ะพี่น้องขา ว่าเป็นแฟนคลับแม่น้องชมพู่แม่นบ่ ถือป้ายหัวรูปหัวใจให้เพิ่นมื้อหนึ่ง มื้อที่สองไปเปิดบัญชีรับบริจาคนั่นน่ะ พอเพจโซเชียลชาวเน็ตเขาไปเห็น กะจั่งไปปิดบัญชี กะจั่งเอาเงินมาให้ลาว อันนั้นก็ทำเกินหน้าเกินตาเพิ่นกะพ้อแต่คนสิบ่ดีแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็หมอนั่นน่ะ หมออีหยังเพิ่นมาน่ะค่ะพี่น้องคะ หมอขายหอยนั่นน่ะ แม่จะจำชื่อเพิ่นบ่ได้ ที่มันมีหอยขายนั่นน่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เว้าเหน็บแนม จักสิเหน็บแนมเฮ็ดหยัง เพิ่นเอาฤาษีมา เพิ่นเอาอันนั้นอันนี้มาแม่นบ่ เพิ่นสิมาเฮ็ดพิธีสาปแช่งว่าซั่น พอดีผู้ใหญ่บ้านลาวเป็นกลาง ลาวย้านลูกบ้านทะเลาะกัน ผู้ใหญ่บ้านเลยบ่ให้เฮ็ด แล้วก็ไปถามยายอุ่น ไปถามยายตุ่น ยายหยังก็ซ่าง ยายผู้เฒ่านำบ้านนั่นน่ะ ลูกบ้านก็บ่ให้เฮ็ด ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่ได้เฮ็ด เพราะประเพณีสาปแช่งกันมันบ่มี คันไปด้วยใจบริสุทธิ์ ผู้ใหญ่บ้านว่า จะมาทำทำไมว่าซั่น หมอเอก คิดออกชื่อแล้ว หมอเอกค่ะพี่น้องค่ะ คันลาวอยากเฮ็ด ผู้ใหญ่บ้านลาวก็บ่ห้าม ให้ไปเฮ็ดอยู่หม่องอื่น หรือเฮ็ดอยู่บ้านหมอเอกพุ้นละว่าซั่น แต่อย่ามาเฮ็ดบ้านกกอก พิธีสาปแช่งน่ะ เพิ่นบ่ต้องการว่าซั่นพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะ ถ้ามาด้วยใจบริสุทธิ์บ่ต้องเว้าเรื่องนี้ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ เรื่องมันก็เป็นจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ว่าเป็นหยังคนจั่งเข้าข้างลุงพล เข้าข้างเพราะว่าเห็นใจคนถูกใส่ร้าย แต่ว่าถูกใส่ร้ายก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ลาวบ่ได้เป็นผู้ฆาตกรแม่น ลาวไปสงสัยลาวแม่นบ่ล่ะ ลาวช่วยแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวซอยงานนั่นน่ะ อันของสิ่งของที่คนมาบริจาคให้ลาวน่ะ คือว่าผลบุญของลาวที่ทำความดีมา คืออันป้าแตนว่านั่นน่ะ สักวันก็คงจะเห็นนะ คล้ายๆลาวตกหลุมตกบ่อแม่นบ่ มื้อหนึ่งมีแสงสว่างส่องลงมาจากก้นหลุมไปฮอดก้นหลุมแม่นบ่ ก็ดึงสุดพวกลาวขึ้นไปน่ะ พี่น้องจ๋า นั่นละ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าเป็นหยังจั่งคนเนี่ยเข้าข้างลุงพล ได้คิดเว้าแต่แรกจนจบแล้วเด้อ อย่าถามมาอีกเด้อ บัดทีนี้ก็ถามมาอีกก็เว้าอีก แล้วก็ต่อไปก็สิเว้าเรื่องยายสมควรฮักลูกลำเอียงนั่นน่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะ มันยาวแล้ว มันโหลดยากค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า เป็นกำลังใจให้กันจ้า